จะยกคอนโซลขึ้นมาเพื่อ สำหรับนาวาร่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น อันนี้เป็นชุดกระบอกคลัตช์บนนะครับผม เรามาดูว่า นะครับ มันฉีกเลยนะทุกคนนะครับผม จะได้ยกคอนโซลแล้วก็พิจารณาว่าจะเชื่อม จะแต่งให้ลูกค้ายังไงดีนะครับผม เหล็กมันไม่ได้หนามากนะครับตัวนี้ รถรุ่นใหม่ๆ เหล็กไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่เกียร์ไม่ได้ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ชุดกระบอกคลัตช์นะครับผม ชุดคลัตช์ ที่จริงแล้วไม่ใช่นะฮะ เป็นที่ชุดตัวถังมันจีกนะครับ มันฉีกออก ก็ได้ยกคอนโซล เพื่อทำการซ่อมบำรุงนะครับผม